ดินที่ดี คือดินที่มีชีวิต ดินที่มีชีวิต ปลูกอะไรก็มีชีวิต สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องดินนะครับ ที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องดินนะครับ ว่าดินสำคัญยังไงนะครับ ในการที่เราจะปลูกพืชหรือว่าปลูกต้นไม้ต่างๆ ให้ได้ผลผลิตอย่างที่เราตั้งใจนะครับ ผมจะใช้คำพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ แล้วก็พูดให้เห็นภาพให้ได้มากที่สุดนะครับ ตามตามรูปแบบที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือที่ผมทำเกษตรมาเนี่ย ตรงนี้นะครับ ผมให้ความสำคัญเรื่องดินเป็นหลักนะครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมดินไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่าจะไม่ดีเลยนะครับ เราถึงเราถึงต้องให้ความสำคัญถึงเรื่องดินนะครับ แล้วพอเราเข้าใจเรื่องดินปุ๊บเนี่ย ผมเชื่อว่าเราจะไม่ทำลายดินแบบนี้นะครับทำไมผมถึงพูดคำนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ ก็คือเราเลือกที่จะไม่ว่าจะเผาทำลายหน้าดินนะครับ ใช้สารเคมีต่างๆนะครับ ในการกำจัดนะครับ วัชพืชนะครับ คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือสารอาหาร อะไรคือศัตรูพืช หรือว่าอะไรคือสิ่งสำคัญสำหรับต้นไม้นะครับ หรือว่าพืชผักต่างๆ เปรียบตัวเรานะครับ เหมือนกับต้นไม้หรือว่าพืชผักนะครับ ผมจะเปรียบดินนะครับ เหมือนข้าวนะครับ เหมือนข้าวที่เราใช้กินนะครับ แล้วก็สารอาหารต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุหรือว่าอินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ย ผมเปรียบเหมือนกับกับข้าวนะครับ แล้วก็ปุ๋ยต่างๆที่เราเติมแต่งลงไปใส่ลงไปเนี่ย ผมเปรียบเสมือนอาหารเสริมนะครับ วันนี้นะครับถ้าพูดกันง่ายๆเลยนะครับ ถ้าวันนี้คนเรานะครับกินแต่ข้าวไม่กินกับ คิดว่าเราจะโตไหมนะครับ ถามว่าตายไหมไม่ตายครับ แต่ไม่โตนะครับ สิ่งที่จะทำให้เราโตก็คือกับข้าวกับข้าวก็คือสารอาหารต่างๆนะครับ ที่จะมาเสริมสร้างร่างกายให้เรา ให้เรามีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบนะครับ เมื่อเราได้กินกับข้าวแล้ว ปุ๋ยต่างๆที่มาเติมเติมส่วนที่ขาดก็เหมือนอาหารเสริมนะครับ ที่มาเสริมให้เรา แต่วันนี้สิ่งที่เราทำลายไปก็คือเราทำลายเราทำลายเรื่องกับข้าวออกไปนะครับ จนเหลือแต่ข้าวอย่างเดียวนะครับ ก็เปรียบเสมือนเหมือนดินนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ดินอย่างเดียวนะครับ ไม่เหลือกับข้าว ดังนั้นเวลาต้นไม้นะครับ ปลูกลงดิน พอดินไม่มีกับข้าวนะครับ เขาเขาตายไหม เขาไม่ตายนะครับ แต่เขาไม่โต แล้วเราเลือกที่จะใช้อาหารเสริมมาให้เขาอย่างเดียว คือปุ๋ยต่างๆ เหตุผลนะครับ ที่สมัยสมัยก่อน พอเราใส่ปุ๋ยแค่นิดเดียวเนี่ย ต้นไม้ถึง โตแล้วก็เขียวชอุ่มนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งข้าว ผมบอกไว้เลยนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย บรรพบุรุษเราทำเนี่ยก็คือเขาจะเน้นเรื่อง อินทรีย์วัตถุนะครับ ลงไปใน แปลงเกษตรของเขานะครับ ไม่ว่าจะปุ๋ยคอกต่างๆนะครับ เมื่อกับข้าวมันเยอะครับ กับข้าวมันเยอะ สมัยก่อนกับข้าวมันเยอะ พอเราเอาอาหารเสริมไปให้นิดเดียว มันก็ มันก็โต มันก็สวยงามแล้วครับ แต่กับทุกวันนี้นะครับ เราเลือกที่จะตัดกับข้าวออกไปนะครับ เหลือแค่ข้าวก็เหมือนกับเหลือแค่ดินครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ดินนะครับ ถ้าดินเปล่าๆครับ ไม่มีอินทรีย์วัตถุนะ ไม่ว่าจะเป็นซากพืช ซากสัตว์ หรือว่าพวกหญ้าต่างๆครับ ที่ ที่เราส่วนใหญ่ คิดว่ามันเป็นวัชพืชนะครับ นั่นแหละครับ อาหารหรือว่ากับข้าวนะครับ สิ่งที่มันฝังอยู่ใน ฝังอยู่ในดินนะครับ เราเลือกที่จะไปทำลายตรงนั้นนะครับ ทำลายหน้าดินนะครับ เผาทำลาย จนไม่เหลือ อินทรีย์วัตถุนะครับ ต่างๆ จนดินมีแค่ดินเปล่าๆ ณ ปัจจุบันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการทำเกษตรนะครับ การทำเกษตรเนี่ย เราจะใช้เครื่องจักรเข้ามาแทนนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีก่อนแค่นี้นะครับ เราจะเห็นว่าสมัยก่อนยังใช้ การไถนา ในรูปแบบ ใช้ควายไถนะครับ ควายสามารถไถนาได้ครับในสมัยก่อน เพราะว่าดินสมัยก่อนเนี่ย จะร่วนซุย ร่วนซุยเพราะมีอินทรีย์วัตถุ นะครับ อยู่ในดินนะครับทำให้ดินร่วนซุย อาการที่เราใช้ควายไถสมัยก่อน ก็เลย ใช้งานได้ปกติ แต่ผมกล้าพูดครับ ถ้าเอาควายมาใช้ณปัจจุบันนะครับ ไถให้ได้แค่งานเดียวยังไถไม่ได้เลยครับณปัจจุบันนะครับ ย้อนกลับมาพอเราขยับ ขยับมาใช้เป็น ใช้คูโบต้ารถไถนาเดินตาม ก็คือตอนนั้นยังไถได้นะครับ อินทรีย์วัตถุก็ยังมากอยู่นะครับ เราก็ยังไถได้ เราจะเห็นว่า นับจากนั้นไม่กี่ปีนะครับ จะเริ่มขยับมาเป็น ยี่สิบสอง แรง ยี่สิบสอง แรงเป็น สามสิบหก แรง สามสิบหก แรงเป็น สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบ เป็น ร้อย แรง นะครับ เพราะอะไร เพราะดินมันไถไม่เข้านะครับ เราไม่สามารถ ไถนา เปล่าๆได้นะครับ คือดินแข็งมากนะครับ เหมือนปูนซีเมนต์ครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าวันเนี้ย ดินมันเหลือแต่ดินเปล่าๆนะครับ ไม่มีอินทรีย์วัตถุต่างๆ ไปแทรกซึมหรือว่าเพิ่ม เพิ่มพงอากาศในดินต่างๆน่ะ ผลสุดท้ายอะครับ ราก รากพืชนะครับ เขาจะชอนชัยไปได้ยังไง นึกภาพนะครับ เขาไปไม่ได้นะครับ เราจะสังเกตเห็นเลยว่าถ้าพื้นดินตรงไหนแข็งๆนะครับ ต้นไม้จะไม่โตนะครับ แล้วลองขุดดู บริเวณนั้นรากเขาจะ ขดอยู่แถวนั้นนะครับ เขาจะไปต่อไม่ได้นะครับ นี่คือสาเหตุหลักที่ ที่ดินณปัจจุบันนะครับ เสื่อมสภาพลง ทำให้เราต้อง ทำเกษตรแบบ ใช้ต้นทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าวันนี้เราใช้เรื่อง ระบบนิเวศกลับคืนมาเหมือนเดิมนะครับ ระบบนิเวศนะครับ ที่เขามีการจัดการตัวเขาเองเนี่ย คือยังไงนะครับ โลกนี้ครับ โลกนี้จะมีการจัดการตัวเขาเองนะครับ แต่เราต่างหาก ที่เลือก ไปตัดตอน แต่ละระบบออกไปนะครับ ระบบแต่ก่อนเป็นวงกลม แต่ก่อนเราใช้ควายไถนา ควายกินหญ้า กินหญ้าผลิตปุ๋ย ปุ๋ยมาให้ข้าว ข้าวเติบโตมาให้อาหารเรา เราเลี้ยงควาย ควายไถนา อย่างเงี้ยครับ วนอยู่อย่างเงี้ย แต่พอ พอเราถูกตัดตอนออกโชะเดียว ก็ควายเหล็กเข้ามาแทน พอเอาควายเหล็กเข้ามาแทนปุ๊บ ระบบนิเวศถูกตัดไป จากควายเคยไถนา ใช้ควายเหล็กมาไถแทน จากควายเคยกินหญ้า ไม่มีควายกินหญ้า จาก ควายกินหญ้ามา มาขี้ให้เป็นปุ๋ย ไม่มีปุ๋ยให้กับข้าว ผลสุดท้าย พอเราถูกตัดตอนปุ๊บ เราก็ต้องใช้ สารเคมี นะครับ มาฆ่าหญ้า ผลท้ายเราต้องใช้ปุ๋ยเคมี เติมเต็มให้กับ สิ่งที่เราปลูกไป นะครับ แค่เขาตัดตอนออก ระบบเดียวนะครับ คือระบบทั้งระบบพังทั้งหมด อาจจะมองถึง ความสะดวกสบาย จนลืมลืมตระหนักถึงว่า ระบบนิเวศสำคัญยังไงนะครับ และมีความหมายขนาดไหน วงจรต่างๆ เขามีระบบในการจัดการตัวเขาเองทั้งหมดนะครับ คือถ้าเราทำทำแค่พอดีแล้วก็เข้าใจเรื่องระบบของเขาที่เขาจัดการน่ะ ระบบเขาจัดการตัวเขาเองทั้งหมด แต่เราเลือกที่จะอยากได้มากเกินไปนะครับ เราไม่พอในในจุดที่เราทำสมมุติว่าควายหนึ่งตัวเนี่ยมันไถนาได้ประมาณ สามสี่ ไร่ แล้วก็จัดการหญ้าได้ สามสี่ ไร่ ให้ปุ๋ยได้ สามสี่ ไร่ ผลท้ายเราอยากได้มากกว่านั้น เราก็เลยไปเลือกสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้มาแทนนะครับ ผลท้ายระบบต่างๆก็ต้องถูกทำลาย ตอนนี้นะครับที่บ้านสวนหรือว่าฟาร์มของเรา ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยคือผมเน้นที่จะใช้ระบบมาจัดการระบบแทนทั้งหมดนะครับ ผมจะให้เขาจัดการตัวเขาเองทั้งหมด ทางเข้าบ้านสวนนี่ก็คือกฐินนะครับ เยอะมากและตัดไม่ไหว เวลาจะถึงหน้าที่จะทำนา ต้องมาตัดกฐินนะครับ จ้างคนตัดนี่ยังต่ำ สองสาม วันนะครับ เครื่องตัดหญ้าพังไปหลายเครื่องนะครับ หาว่าเอ้ยมันมีสิ่งไหนที่จัดการกฐินแล้วก็ได้ประโยชน์สองต่อ จนไปได้แพะนะครับเข้ามาจัดการแทนนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือร่องสวนนะครับ ที่ผมทำสวนมะพร้าวฝั่งด้านล่างก็คือผมใช้ห่านมาจัดการแปลงมะพร้าวนะครับ แปลงสวนด้านล่าง ห่านก็เป็นตัวกินหญ้าแล้วก็ให้ปุ๋ยให้กับเรา แค่นั้นเองครับ พยายามเลือกที่จะเอาระบบมาจัดการตัวเขาเองดีกว่า ถ้าเกษตรทำแล้วมันถูกต้องมันต้องมันต้องไม่เหนื่อยครับ ก็คือให้ระบบเขาจัดการตัวเขาเองทั้งหมด โดยที่เราคอยดูว่าระบบตรงไหนมันเสียหายไป เราก็แค่มาเติมเต็มแค่นั้นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากข้อมูลเรื่องดินไว้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้รอบรู้ทั้งหมดนะครับ แต่ตรงนี้ผมใช้ประสบการณ์ที่ทำอยู่ที่บ้านสวนแล้วก็ที่ฟาร์มนะครับ มาแบ่งปันนะครับ ส่วนจะถูกหรือไม่ถูกยังไงนะครับ คือผมพูดไปตามสิ่งที่ผมกระทำมานะครับ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากคลิปดีๆอีกหนึ่งคลิปไว้ครับ ครับผม สวัสดีครับ